ตาสีมือน้องๆฮะยังบ่
ยังบ่ได้กิน ยังบ่ได้กินใจเย็นๆ
อืม อืม
แซ่บบ่
อืม
เออ
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บบ่โมเมนต์สิบ่ว่าสีมือน้องนุ่งสิบ่จักบ่
มันก็แซ่บเลย
เอ่อคนเป็นจริงบ่จิได้เป็นคนเฮ็ดแจ่วนี่
อืม
อ่าแซ่บอยู่บ่แซ่บบ่
ชอบ
เฮ้ยเนาะเอาเอาเนาะพอพี่น้องเอ้ยเนาะพอพี่น้องเอ้ยกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะป้านี่เด้พี่น้องเอ้ยอ่าเจียวมะขามเนาะอ่าน้องนุ่งเอาสบายดีก่อนน้องนุ่งสบายดี <laughs> เอาไปนั่งก่อนนี่เนาะพ่อพี่น้องเนี่ยไหนก็ได้เนาะหาน้องเนพร้อมน้องๆเด้อไปบ่กินสมมะขามนะไปบ่ไปอีล่าไปบ่อืมอ่ากินสมมะขามก่อนดูเนาะอืมมาก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮะอ่าเดี๋ยวนะบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องอ่าสิเอาไปให้ทางนาอ่าเขาบ่แซนบ่ตาน้องพามีหากินน้ำก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าหายากได้อพี่น้องเอ้ยมะขามนี่ก็ได้เนาะอืม เอ่อโดยโดยเป็นผู้ใดยังนอนอยู่
บัดชวน
มันชวนเออมันชวนมันชวนฉันเนาะ
อ่า
อ่าสบายดีบ่แซนสบายดีน้องอ่าสบายดีสบายดี
เอายังบาดนี่เอายังมานี่
มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ปลา ตัวของหวานเอาของหวานมา
ของหวานบ่
แมนเฮ้ย
ไปมาซ่าบ่นี่นะ
แหน่ไปไว้มาซะ
อ้าโตพี่น้อง
เอ่อมาซะไปไว้บ่
บ่ได้กี่ดีนี่เนาะ
อืม
เออคักแล้วซะใส่ผักกะแงงเลยซะ
ไปลงมือลงมืออยู่ไส
มีผักชีเงงบ่ล่ะ
เอาเนาะ
บ่มีบ่นะมามานั่งมามา
แนวมันได้น่ะ
อ๋อ กินส้มกินส้มอืม
โดย
โตมาขามไม่ใช่อีด่าน
ปีนปีน
ปีนเจ้าบ่ปีน
ฮะ
เจ้าบ่
บ่จิตนี่แล้วเอ้อบ่หยอกบ่หยอกนะ
เออ เอาไม่ได้จ้ะ
น้องนุ่งเพิ่นเนาะอื
เอาเนาะธรรมดาว่าเจ้าเนาะ
ม อืมเนาะน้องนุ่งเพิ่นเก่งคือผู้ช่างนี่
เบิ่งอ่ะ
อ่า
เอาคำได้ก่อนเด้อจ้ะ
จะกินมึงดูสีมือน้องนุ่งนี่นี่แซ่บอยู่บ่
มือนุ่งๆบ่
เอ็ดแซ่บอยู่บ่
ขนาดก่อนเลยนึง
กินกินกินของน้อง
อืมแซ่บอยู่บ่
กินมึงก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปที่เลย
โอ้แซ่บบ่เอาสีมือสีมือน้องนุ่งเป็นยังไง
อืม
สุดยอดเป็นบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บบ่
ขอถ่ายอยู่บ่น้องนุ่ง
เอิ้นข่อยนี่กว่า
เออ
มามามา
มาจ้า
อืม
ถ่ายเออเนาะ
บาต้ากินก่อน เป็นไงบาต้าสีมือน้องนุ่ง
ยังบ่ได้กิน
ฮะยังบ่
ยังบ่ได้กินใจเย็นๆ
อืม อืม
แซ่บบ่
อืม
เออ
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บบ่โมเมนต์สิบ่ว่าสีมือน้องนุ่งสิบ่จักบ่
มันก็แซ่บเลย
เอ่อคนเป็นจริงบ่จิได้เป็นคนเฮ็ดแจ่วนี่
อืม
อ่าแซ่บอยู่บ่แซ่บบ่
ชอบ
เฮ้ยเนาะเอาเอาเนาะพอพี่น้องเอ้ย
อ้าย
อ่าบ่ได้ก็ให้ทางคณะเอื้อยเพิ่นไปหา
กิโล
ไปหาอดีตเอ้ยบ่แม่นแม่งวะ
เอ่อ หาดิ
นี่ก็กิโล
สะดวก
เอ้า
เอ้ยไปหาจะดัวบ่
สะดวก
กิโลอะไร
จิรอ
จะรอ
เอาเร
อาบริ
เอ่อเอ่อเป็ด
อาเป็ด
อาเป็ด
เอ่อเป็ด
อาเป็ดเนาะ
อืม
อาเป็ด
อืมมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มาขามน้อยใช่เนาะ
มันคำน้อย
อาปิด
อยากเกย
น่ะเคย
เยอะเกย อ่า
ฮ่า
ไอ้เจ้าไอ้ชาไอ้ยอกเอ้ยฮะ
อืม อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไปอาจารย์ก็ได้
จะพากันเข้าไปที่ไหน
เนาะ
เออ
เจ้านะ
โอ
เออ
มึงเที่ยวมันสิก่อแน่บุรีเอ้ย
้ย
เออแม่นบ่
อ้าวเนาะมั่วไปที่นะเจ้านะ
ยกบ่ยากกระโดดเนาะเอาพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเนาะอ่ากินอ่าง่วงนอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ตาคอยว่าจะจ้อยบัดนี้
หวานบ่วันนี้ป้าเด้อ
โย
อาสมบัตาบาน
โอ้
เนาะอืมนี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้
โอ้ก็เลยถือตะหมักแม่งไงเนาะ
แม่นบ่อ่าคักดูคักดู
กินแล้วบ่บ่จิตเพิ่น
กินแบบนี้เนาะว่าว่าอยากกินส้มอยู่ได้แบบพอมีแบบพอเอามาแล้วแบบกินทำใดทำหนึ่งก็ฮะ
ภาษาบ้านข่อยเขาเอิ้นคนเสียเด้
เสีย
คนเสีย
อืมเนาะ
ประมาณนั้นบ่ตา
ฮัลโหลเป็นบ่
โล
โอ้ยเนาะบ่ทำคนที่ว่าบ่ว่าบ่อยากทำเนาะ
อืมยังบาดนี่
อืม ฝนตกดิบ่มาบ้านเอ้ยเพิ่นเท่าใดนี่ตกกูเทื่อเนาะ
หวานเนาะ
อืมๆเอาอ่ามีแต่ว่าแล้วแต่จุดประสงค์ของทางคณะผู้เกี่ยวเด้ออิ่มนะบ่อืมบ่กินอิ่มได้บ่ได้เด้เนาะ
ไม่ปวก
บ่ได้เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาโอเคโอเคซะเนาะโอเคยังจะกินแล้วนะเจ้าน่ะเจ้าสิออกไปเลย
เอา เนาะ ดูโอเคว่ะ
เอ่อเห็นทางน้องๆเพิ่นว่าสิไปทางใดเพิ่นสิออกไป เออก็ตอบบ่เอาตามสบายได้น้องเอ้ยตามสบายได้โอเคอืมเด้อเด้อเด้อ
จักว่า จักว่าอ่าสิเล่นแล้วจักพอมันคงไว้ที่นะ
อืม
ไปไวมาช้าว่าคือเจ้าเนี่ย
เออ
อืม
นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วก็อ่าถ่ายบรรยากาศให้กับน้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยมื้อนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนอ่าของทางเอ้ยเวียงเพิ่นอ่า
น้ำใหม่
คือเห็นสิแหละฮะท่านผู้จิตเอามาให้อีกแม่นบ่
บ่เอาไปให้เร็วเร็ว
เออ
คือบ่เสนเอาน้ำมาให้
น้ำบ่
น้ำมันจะเอื้นมันยังก็
น้ำนะเอื้อก
อืม อืมน้อยน้อยบ่
โอ้ยสบายดีเด้อ
อืม
น้อยเด้อ
บ่ได้ไปโดนแล้วแต่ก่อนเคยไปอยู่
เด้อ
อืมนั่นแหละกะน้องพะมีมานำอ่ากับไผก็มานี่
เด้อ
สาวลำพร
สาวน้ำพรเนาะอ่า
โดย
นั่นแหละ
มาพ้อกันกับตาไอจิตนะพี่น้องไอแซนเนาะมื้อนี้กะโดย
อืม อืม
โดย
ว่าแล้วก็เฮ็ดงานสายเดียวกันอยู่ได้พี่น้อง แต่ก็บ่ได้ค่อย
โดย
อืมจะว่ากินข้าวแล้วเยอะเนาะ
อ่าบ่ได้ค่อยมีโอกาสเนาะ
แม่น
บางหมากจะว่ากินข้าวเจ้าเนาะ
บ่ค่อย
น้อยนักเลยพี่น้องเนาะจังพ้อกัน
น้อยน้อย
แม่นแม่น
อืมแต่ก็เมื่อเฮาได้มาพ้อกันในสิแหละพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้คือสีค่ำนํกันแหละมื้อนี้ก็ได้
แม่น โดย
อันมือพร้อมกันเนาะ
อ่าหาโอกาสยากเลยพี่น้องเนาะอ่าเพื่อสิได้มาแบบอยู่อยู่กันอ่า
แม่น
พร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ได้ แต่ขนาดคนหมู่บ้านเดียวกันก็ยังอันน่ะ
โดย
นานได้พ่อเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่า
บัดบาต้าคนละบ้านก็ได้พ่อกันดุเนาะ
บ่เจ้าบ้านพีนเจ้าน่ะ
อืมคนบ้านพี่
คอยตัดออกเลยแต่บ่แม่นคนบ้านโคก
คนสองบ้าน
โดย
กูบ่ไหวว่าแต่
เออ
เอฟซีเป็นบ้าอยู่
มาเดียวกันนะว่ากับน้องเขามีคนละบ้านบ่
ไผ
บ่
อยู่สวรรค์
บ้านบ้านแม่ฮักเพิ่น
เออบ้านไม่หักบ้านไม่หักอยู่บ้านนั่นน่ะบ้านโคกโคกปะไว้เนาะ
อ่าบ้านเดียวกัน อืม
อ๋อ
อืม
ลืม ไปแล้วบ่จังกัน
โชว์เฮ
อ่านั่นแหละมีแต่ว่าเบิ่งหั้นแหละเนาะแม่นอยู่เฮ็ดงานแบบนี้ก็ไปคนละทิศคนละทางก็มีแต่ว่า
มันน้องนั่นเด้
คอยไปคอยมา
น้องสาวเพิ่นนะ
หึ
ผิดกันบ่
ยังมาตีแม่
น้องนาที
คือบ่ค่อยเห็นลงคลิปเด้อ
แม่นแม่นคือเห็น
ลงอยู่ไหน
แม่นบ่
โอ้เราแห่งลงหลายก็ซุมเฮาแหละ
อืม อ่ะแสดงว่าห้ามบ่ค่อยเขาเบิ่งอ่ะ
อืม บ่เพราะว่าหนึ่งมาเฮาติดตามอยู่แต่ว่าติดตามแล้วเฮาบ่ได้ค่อยเบิ่งแล้วมันบ่เด้งนะ
แม่นติดตาม
แม่น
อืม
ทางติดตามเนาะ
อืม
แต่ก็น้อยนักเนาะแบบเฮาจะเบิ่งของกันแบบนี้เนาะเบิ่ง YouTube นะน้อยนักแบบนี้
แม่ แม่น แม่น
ส่วนหลายเขาเบิ่งแต่หัวข้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อืม
บึกเข้าไปเบิ่งเลยกะเบิ่งโอ้เรียบร้อย
เพราะว่า
โดย
หนึ่งมากกะเฮากับพาวเฮ็ดน้ำเวียกของเฮาเนาะอ่าเวญาติเวลาเอาอยู่ในช่วงนี้พี่น้อง
แม่นแม่น โดย
เนื่องจากว่าอ่าบางๆเอดีพุ่นหั้นนะ
แม่นแม่น
อื มเอาเอาเอาซะเนาะหามีแต่ว่าตามสบายเด้อเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าตามสบายเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
เอา
ตามสบายหลายเทื่อเนาะ
อืม
โดยสบายดี
สบายดี
ไปก่อนไปป้าก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าตัวมาได้เห็นเพิ่นต้มพี่น้องเอ้ยต้มแต่หึงแล้วพี่น้องบ่จิตต้องลองเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยจักสักหนอเนาะอ่าสักยอด <laughs> อ่าเอ้ยเวียงเพิ่นนี่ต้มน้ำไหม้ตลอดเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งดูอ่า ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะอ่าเพิ่นมีอ่าแนวไปเบิ่งดูเออนี่นี่นี่ตัวนี้แหละบ่จิตหมายไว้นะอืมพอดีเลยพี่น้องปลาเด้อเอาตัวนี้ก่อนเนาะก่อนก่อนก่อนฮะมาเด้อพี่น้องน้องเดือนเพิ่นมาเด้อ
อืม
ลักกินหรือไม่ได้ได้น้องเดือนเอ้ยอืมมายังกันนั่นน่ะหน่อไม้บ่คือเอามาหลายแท้ตัวนี้คือยังต้มอยู่กันเลยเออ เอาน้องเอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
โอ้มีแต่หน่อไม้บ่
น้ำไม้แล้วก็จีหล่อ
โอ้นี่เลยพี่น้องเบิ่งฮะเออโดยโดยอ่ามันจะรอขุดแถวนี้เนาะพอพี่น้องเอ้ยอืมจืดจะบ่ซะเนาะน้องนี่
ยังบ่ยังบ่ได้
ยังบ่ฮู้บ่ยังบ่ทันซิมเอาเนาะพอพี่น้องเอ้ยก็สิลองเบิ่งอ่าบัดนี้แหละเนาะพอพี่น้องอ่าลองมาลองก็ <laughs> คือว่าได้เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นมาอยู่ไหนไม่เห็นก็มิด
เอ่ออันนี้บ่โอ้จิรอโอ้
เบิ่งดูถามถามเบิ่งดูนี่คือเรา
เอออันนี้คือของอ่าน้องพามีเพิ่นบ่อืม
บ่ได้บ่ได้ตอบ
หลายตัวพี่น้องน้องพามีเพิ่นซื้อได้อันนี้ก็ได้เนาะ
เพราะว่าเฮาก็บางเทื่อบางทีเฮาก็ต้องบางเทื่อในเฮา
อืม สิเดี๋ยวอยู่ครึ้มผ้าครึ้มผลมาอีกแล้วมาเฮือนของน้องเดือนเพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้อง อ่ามาอีกแล้วเนาะอ่าพุ่นเด้อ่าจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะอ่าถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าสิแหละอ่าตามมานา อ่าครอบครัวของเพิ่นอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าช่วยทางอันน่ะน้องอ่านุ่งเพิ่นตกละครัวแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็อ่าเห็นเพิ่นขุดพงขุดโพนแน่เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็อ่ามานำกันกับทางอันน่ะบ่าวตาบ่าวแสนมาพอกับอ่าน้องพามีอ่ากับเอ้ยอ่าลำพรเพิ่นเนาะอ่าสาวลำพรเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอาจังไดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดบ่จิตเองกราบขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องนำหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะอ่าขออ่าลาพี่ลาน้องไปก่อนอ่าคลิปหน้าพอกันเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับอ่าคลิปนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองอ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง。